ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีหรือเลื่อนวิทยฐานะ ตำแหน่งครูวิทยฐานะ ครูชำนาญการด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน ชื่อ นางสาวศรัจจันทร์ มัทยาทิพย์ อายุ สามสิบแปด ปี อายุราชการ แปด ปี สอง เดือน ตำแหน่งครู สถานศึกษาโรงเรียนบ้านผาแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน คุณวุฒิทางการศึกษา หนึ่ง วุฒิปริญญาตรี ศิลปศาสตร์บัณฑิต วิชาเอก ภาษาอังกฤษ จากสถาบันการศึกษา มหาวิทยาลัยรามคำแหง เขตบางกะปิ จังหวัดกรุงเทพมหานคร สอง วุฒิสูงกว่าปริญญาตรี ประกาศนียบัตรวิชาชีพครู จากสถาบันการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี สาม สัมฤทธิบัตร ภาษาอังกฤษสำหรับครู มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ตำแหน่งครู ตำแหน่งเลขที่ สี่แปดเจ็ด สอเสือ การรับราชการ เริ่มรับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วยเมื่อวันที่ สิบสาม เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งปัจจุบันเมื่อวันที่ สิบสาม เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ การปฏิบัติงานในปีที่ขอรับการประเมิน สายงานการสอน การปฏิบัติการสอน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม วิชาภาษาอังกฤษพื้นฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม วิชาภาษาอังกฤษเพิ่มเติม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สองถึงสาม วิชาประวัติศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง วิชาดนตรีนาฏศิลป์ ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สามทับหนึ่ง มีนักเรียนจำนวน สิบเก้า คน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่รับผิดชอบ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ลูกเสือสามัญ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม กิจกรรมแนะแนว ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสอง และกิจกรรมชุมนุมค่ะ จำนวนชั่วโมงที่สอนต่อสัปดาห์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หน้าที่ที่ได้รับมอบหมายเป็นพิเศษ ผู้รับผิดชอบโครงการโรงเรียนสุจริต ผู้รับผิดชอบโครงการโรงเรียนพัฒนาทักษะชีวิตวัยรุ่น ผู้รับผิดชอบโครงการ No Smoke No Sugar ฟันสะอาดเหงือกแข็งแรง ผู้รับผิดชอบงานประชาสัมพันธ์โรงเรียน เพจโรงเรียนบ้านผาแก้ว ครูผู้รับผิดชอบงานทะเบียนประวัติและบัตรประจำตัวนักเรียน ครูผู้รับผิดชอบงานธุรการ ครูเวรประจำวัน งานแนะแนวการศึกษา อื่นๆ ปฏิบัติหน้าที่อื่นตามคำสั่งทั้งในและนอกสถานศึกษา ตามที่ได้รับมอบหมายเป็นลายลักษณ์อักษร และคำสั่งที่ชอบด้วยวาจาค่ะ ด้านที่หนึ่ง ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ หนึ่ง การมีวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติตนในเรื่องการมีวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกา มารยาท ขนบธรรมเนียม และแบบแผนอันดีงามของสังคม มีความศรัทธาในอาชีพครูอย่างแท้จริง ไม่ย่อท้อต่องาน ในหน้าที่ ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาอย่างจริงใจ ปฏิบัติตามระเบียบวินัยของทางราชการอย่างเคร่งครัด รักษาและเสริมสร้างวินัย ในตำแหน่งหน้าที่ราชการ การปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนของทางราชการ ตรงต่อเวลาและการอุทิศเวลาให้แก่ราชการ และผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง มีความซื่อสัตย์สุจริต ในการปฏิบัติหน้าที่ รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ และไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน รักษาความสามัคคี มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กร และชุมชนค่ะ สอง ค่ะ การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตนในเรื่องของความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยยึดหลักประหยัด คุ้มค่า มีประสิทธิภาพ ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม มีความศรัทธาและปฏิบัติตนตามหลักศาสนา ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ ตามหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนา เช่น นำนักเรียนไปทำบุญและพัฒนาวัด ยึดมั่นในหลักนิติธรรม ยืนหยัดกระทำในสิ่งที่ถูกต้องเป็นธรรม และชอบด้วยกฎหมาย ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และวางตัวเป็นกลางทางการเมือง และมีส่วนร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและสิ่งแวดล้อมค่ะ สาม ค่ะ การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนในเรื่องของการดำรงชีวิตตามแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยได้นำแนวทางตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาปฏิบัติในชีวิตประจำวัน เพื่อให้ชีวิตครอบครัวมีความสุข การละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด มีการใช้ หรือให้ข้อมูลข่าวสารของส่วนบุคคล และของทางราชการให้เป็นไปด้วยความถูกต้อง ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี เหมาะสมกับสถานภาพและตำแหน่งหน้าที่ ประหยัด มัธยัสถ์ และอดออมค่ะ สี่ ค่ะ ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนในเรื่องของการเป็นสมาชิกที่ดี สนับสนุนหรือร่วมกิจกรรมของวิชาชีพ และทางวิชาการอย่างสร้างสรรค์ ธำรงและเสริมสร้างเกียรติแห่งอาชีพครู เป็นสมาชิกองค์กรวิชาชีพครู และสนับสนุนหรือเข้าร่วม หรือเป็นผู้นำในกิจกรรมพัฒนาวิชาชีพครู มีการศึกษา ค้นคว้า ริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ มาใช้พัฒนางาน ใส่ใจในการแสวงหาความรู้อยู่เสมอ มีความรู้ทันสมัย เพื่อให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจ สังคม การเมือง และเทคโนโลยี และมีบทบาทเป็นผู้นำทางวิชาการในวงการวิชาชีพ ให้ความร่วมมือและแนะนำ ปรึกษาแก่เพื่อนครูตามโอกาสและตามความเหมาะสม ให้ความช่วยเหลือด้านทุนทรัพย์ สิ่งของ แด่เพื่อนครูตามโอกาสและความเหมาะสม รักษาชื่อเสียง ปกป้องศักดิ์ศรี แห่งวิชาชีพ และการยกย่องเชิดชูเกียรติ และเสริมสร้างปลูกจิตสำนึกที่ดีแก่ผู้เรียน ชุมชน และสังคมค่ะ ห้า ค่ะ ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนในเรื่องของการเอาใจใส่ ถ่ายทอดความรู้ หรือส่งเสริมการแสวงหาความรู้ โดยไม่บิดเบือน ปิดบัง หวังสิ่งตอบแทน เอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียนและผู้รับบริการ เต็มความสามารถตามหลักวิชาชีพ อย่างสม่ำเสมอ เท่าเทียมกัน สร้างความเป็นมิตร เป็นที่พึ่งพา และไว้วางใจของนักเรียนทุกคน ละเว้นการกระทำที่ทำให้นักเรียนเกิดความกระทบกระเทือนจิตใจมีการศึกษา ค้นคว้า ริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ นวัตกรรมในการพัฒนางานในหน้าที่ ประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพและแบบแผน พฤติกรรมตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ และมีจิตอาสา จิตสาธารณะ และมุ่งประโยชน์ส่วนรวมค่ะ ด้านที่สองค่ะ ด้านความรู้ความสามารถ ส่วนที่หนึ่ง การเป็นผู้มีความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนการสอนข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่จัดการเรียนการสอนในระหว่างปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ได้รับผิดชอบให้ปฏิบัติหน้าที่การสอนรายวิชาภาษาอังกฤษ พื้นฐาน รายวิชาภาษาอังกฤษเพิ่มเติม ได้ดำเนินการวางแผนการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เกี่ยวกับโครงสร้างหลักสูตรช่วงชั้นที่ สองถึงสาม หลักการและจุดหมายของหลักสูตร สาระและมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด อัตราเวลาเรียน และการวัดผลประเมินผล ในการดำเนินการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้มุ่งมั่นจัดการเรียนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียน ในการจัดการเรียนรู้แต่ละครั้ง มีการเตรียมการสอนทุกครั้งค่ะ ส่วนที่สองค่ะ การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในสาขา หรือกลุ่มสาระที่รับผิดชอบ หรือในงานที่รับผิดชอบค่ะ ข้าพเจ้าได้มีการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยวิธีการต่างๆ ที่ทำให้เกิดความรู้และทักษะเพิ่มขึ้น ทั้งการประชุมทางวิชาการ การอบรม การสัมมนา การศึกษาต่อ และการศึกษาค้นคว้าจากสื่อวิธีการต่างๆ อีกทั้งมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการอย่างต่อเนื่อง และใช้ทักษะที่ได้จากการอบรมพัฒนาตนเอง สู่การปฏิบัติงาน เมื่อได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่สอนในรายวิชาต่างๆ ดังกล่าวข้างต้น ข้าพเจ้าได้จัดการเรียนการสอนด้วยความตั้งใจ โดยมุ่งมั่นให้นักเรียนได้รับประโยชน์สูงสุดค่ะ ด้านที่สามค่ะ ด้านผลการปฏิบัติงาน หนึ่ง ผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน หนึ่งจุดหนึ่ง ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในสาขา สาขาวิชา กลุ่มสาระการเรียนรู้ที่เสนอขอรับการประเมินของปีปัจจุบัน คือ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดังต่อไปนี้ค่ะ ชื่อวิชาที่สอน ภาษาอังกฤษ คะแนนที่เฉลี่ยของผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนเรียน ห้าสิบ คะแนนที่เฉลี่ยของผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียน หกสิบสี่จุดสี่หก ค่าความแตกต่างของคะแนนที่เฉลี่ยก่อนเรียนและหลังเรียนเท่ากับ สิบสี่จุดสี่หก เพิ่มขึ้นร้อยละ ยี่สิบแปดจุดเก้าสอง ค่ะ ค่าที่เฉลี่ยผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของสาขา สาขาวิชา กลุ่มสาระการเรียนรู้ที่สอน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ภาษาอังกฤษ คะแนนที่เฉลี่ยของผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนปลายปี การศึกษาที่แล้ว ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ห้าสิบแปดจุดห้าสาม คะแนนที่เฉลี่ยของผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนปลายปีการศึกษาปัจจุบัน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ห้าสิบ ค่าความแตกต่างของคะแนนที่เฉลี่ย ปลายปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กับปลายปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เท่ากับ สิบเจ็ดจุดศูนย์หก เพิ่มขึ้นร้อยละ สิบจุดสองหนึ่ง ค่ะ ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการการประเมินข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีหรือเลื่อนวิทยาฐานะ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ ด้วยความยินดียิ่ง ขอกราบขอบพระคุณค่ะ